เห็นด้วยเลยนะกับประโยคที่ว่า
นี่บักพริกหัวเรือคันแม่นต้นแม่เขาลักษณะลูกหน่วยเขาจะเป็นแบบนี้
ใครสบายใจกว่าคนนั้นชนะ
เป็นต้นแม่
ทุกวันนี้เราต้องใช้ชีวิตแบบนั้นจริงๆอะไรที่ไม่คุ้มกับความรู้สึกก็ตัดทิ้งไป
ทาง พุ่นก็จะเป็นหน่วยเรียวๆสวยๆขึ้นเด้ทางพุ่นค่ะ อันนี้ทางถุง
ไม่ต้องไปหาความชัดเจนบนโลกใบนี้หรอก
ปลูกในกระถางบ่ว่าต้นจะใหญ่กว่าเนาะอันปีนี้บุ๋ม
ใส่ใจความรู้สึกของตัวเองนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว
ลองปลูกในถุงดำถุงผ้าเบิ่งนี่ ทดลองเบิ่ง น้ำมันซึมเร็วก็จริงอยู่ค่ะแล้วก็หน้าดินแห้งไว ในถุงผ้านี่ เพราะว่าปลูกในหน้าร้อนเนาะ น้ำระบายเร็วแล้วก็หน้าดินก็แห้งเร็วจั่งซี้นะพยายามถึงจะ ผมเลยพยายามรดน้ำ รดน้ำเช้ารดน้ำแลงจั่งซี้ค่ะ ต้นนี้สงสัยสิเป็นพริกกะเหรี่ยงว่าเพลี้ยลง เพลี้ยไฟลงเพราะว่าบุ๋มละเมื่อยนำเพลี้ยไฟปราบบ่เบิดเป็นจักเทื่อเด้อ สูตรน้ำมันนี่บุ๋มลองแล้วกำจัดเพลี้ยไฟ ฉีดไปนำพ่นไปนำนี่เพลี้ยไฟนี่